สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีนาฬิกาจากแบรนด์ BEN NEVIS มาให้ดู ตัวนี้เป็นรหัส BN-3030G ครับ ก็ยังเป็นนาฬิกาในกลุ่มราคาประหยัดเหมือนเคย ราคาใน Shopee ของตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 400 ปลายๆเกือบๆ500 ครับ ก็มาดูสเปคกันก่อนเลย เรือนนี้เป็นระบบควอตซ์ครับ ใช้เครื่องจีน รหัส SL28 ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่พบได้บ่อยในกลุ่มแบรนด์จีนอยู่แล้ว ส่วนฐานที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นรหัส LR626 ครับ ก็อย่างที่เคยบอกไป ถ้าอยากจะใช้ให้สบายใจเนี่ย ควรเอาไปเปลี่ยนฐานเป็นรหัสที่ขึ้นต้นด้วย SR แล้วก็หายี่ห้อดีๆจะดีกว่า ส่วนตัวเรือนก็เป็นวัสดุอัลลอยครับ ตัวกระจกก็เป็น mineral glass ตัวสายก็จะเป็นสเตนเลสแบบพับ ก็ถือว่าเป็นสเปคทั่วๆไปในกลุ่มราคานี้เลย ทีนี้ก็มาดูในเรื่องของคุณภาพงานในแต่ละจุดกัน โดยผมก็จะเริ่มจากตัวหน้าปัดก่อน หน้าปัดของเรือนนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มครับ แล้วก็เป็นแบบด้านๆเลย ไม่ได้มีการเล่นแสง ตัวพื้นผิวเนี่ยเขาทำมาเป็นแบบลายตารางครับ แต่ก็เป็นลายตารางที่ไม่ได้มีความคมเท่าไหร่ ก็เลยค่อนข้างที่จะดูจมกลืนไปกับสีหน้าปัดอยู่พอสมควร ตัว marker ของเรือนเนี่ยก็จะเป็นการสกรีนสีลงไปธรรมดาเลยครับ ก็จะเป็นการสกรีนสีขาว แล้วก็สกรีนพรายน้ำทับอีกทีหนึ่ง ตรงครึ่งบนของหน้าปัดเนี่ยก็จะมีการสกรีนแค่ชื่อแบรนด์เอาไว้ ส่วนด้านล่างเนี่ยเขาก็จะปล่อยโล่งๆเอาไว้เลย ตรงตำแหน่ง 3 นาฬิกาเนี่ยเขาก็จะมีช่องวันกับวันที่มาให้ ที่ด้านบนกระจกก็จะมีการติดไซคอบเอาไว้ ซึ่งก็ติดได้ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แล้วด้วยความที่เป็นไซคอบแบบทรงยาวเนี่ย มันก็เลยสังเกตเห็นความเบี้ยวได้ค่อนข้างชัด โดยรวมก็ถือว่าเป็นหน้าปัดที่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะเรียบง่าย แล้วถ้าไม่นับเรื่องการติดไซคอบเบี้ยวเนี่ยก็ถือว่าทำงานออกมาได้ค่อนข้างเรียบร้อยดี ในส่วนของ bezel เนี่ยอันนี้สามารถหมุนได้จริงครับ แล้วก็มีทั้งหมด 60 คลิก การหมุนเนี่ยจะหมุนได้ทางเดียวครับ จะหมุนย้อนกลับไม่ได้ แต่ว่าก็จะมีความคอนอยู่นิดหน่อย ส่วนความรู้สึกตอนหมุนเนี่ยผมถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ smooth ดี แต่ว่าก็ค่อนข้างจะแข็งอยู่นิดหน่อย ในส่วนของ Insert ก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมทำสี ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลย ทั้งเรื่องของสีแล้วก็เรื่องของความคมชัด แล้วตรง 12 นาฬิกาเนี่ยก็จะมีจุดพรายน้ำมาให้อีก1อัน ในส่วนของตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นวัสดุอัลลอยครับ แล้วก็จะเป็นการชุบเงามาทั้งตัวเลย ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรให้พูดถึง ในส่วนของเม็ดมะยมเนี่ยของเรือนนี้ก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง 4 นาฬิกาครับ แล้วก็สามารถดึงออกมาได้เลย โดยที่จังหวะแรกเนี่ยการหมุนขึ้นก็จะเป็นการตั้งวัน จะเห็นว่าวงวันเนี่ยมันจะมีการซ้ำกัน ปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็น2ภาษา แต่ว่าอันนี้เขาสกรีนมาเป็นภาษาเดียวซ้ำกันเลย ส่วนการหมุนลงเนี่ยก็จะเป็นการตั้งวันที่ ส่วนจังหวะที่2เนี่ยก็จะเป็นการตั้งเวลาแบบปกติ ในส่วนของสายเรือนนี้ให้สายเป็นสแตนเลสแบบพับครับ แต่ว่าถือว่าเป็นการพับที่ดี จะมีการเก็บขอบที่ด้านข้างมา คือถ้าไม่สังเกตเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นสายข้อตันจริงๆก็ได้ รูปแบบของสายเนี่ยเขาจะทำเหมือนเป็นชิ้นส่วน 5 ชิ้น แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแค่การปั๊มลายลงไปเฉยๆ แล้วก็จะมีการขัดเงามาให้2เส้น นอกนั้นก็จะเป็นการขัด hairline ทั้งหมด แล้วก็คุณภาพของสายเนี่ย การโค้งงอเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลย โดยรวมก็ถือว่าเป็นสายพับที่คุณภาพค่อนข้างน่าประทับใจ แต่ว่าด้วยความที่เป็นเหล็กพับเนี่ย มันก็ยังจะมีความก้องแก๊งอยู่บ้างเล็กน้อย ในส่วนของ buckle อันเนี้ยเขาก็ให้มาเป็นแบบบานพับครับ แล้วก็เป็นแบบล็อกชั้นเดียว ปลดล็อกด้วยปุ่ม ตัว Micro Adjust เนี่ยจะให้มาทั้งหมด 3 รู แล้วก็ตัว buckle เนี่ยจะเป็นแบบโล่งๆเลย ไม่ได้มีการสกรีนอะไร ในส่วนของฝาหลังเรือนนี้จะเป็นแบบงัดครับ แล้วก็จุดงัดเนี่ยจะอยู่ที่ด้านบนเลย ซึ่งผมรู้สึกว่าตำแหน่งเนี่ยมันเข้าถึงได้ค่อนข้างลำบาก เวลาจะงัดแต่ละทีเนี่ยก็จะต้องมีการถอดสายออกก่อน ส่วนตัวผมจะชอบตำแหน่งที่มีการเยื้องหลบมาหน่อยมากกว่า ส่วนรายละเอียดที่ฝาหลังเนี่ยก็จะมีการสกรีนบอกว่าเป็น stainless steel case back ก็คือจะเป็นสแตนเลสแค่ตัวฝาหลัง แล้วก็บอกว่าเป็นเครื่องควอตซ์กันน้ำได้ 3 ATM แล้วก็จะมีโลโก้กับรหัสรุ่น ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวโลโก้เนี่ยมันค่อนข้างจะไปคล้ายกับอีกแบรนด์อยู่พอสมควร แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีความเกี่ยวโยงอะไรกันหรือเปล่า ทีนี้ก็มาวัด case size กัน ความกว้างของเรือนนี้จะอยู่ที่ 43.7 ส่วน lug to lug ก็อยู่ที่ 48 มิล ความหนาอยู่ที่ 12 มิล อันนี้ไม่ได้รวมตัวไซคอบ ส่วนไซส์สายเนี่ยจะอยู่ที่ 22 มิล พอมาอยู่บนข้อมือขนาด 6.5 นิ้วของผมก็จะเป็นประมาณนี้ก็จบกันไปอีกตัวแล้วนะครับสำหรับนาฬิกาในซีรีส์ราคาประหยัด คิดว่าเนื้อหาเนี่ยก็น่าจะครบถ้วนอยู่พอประมาณแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะถามอะไรหรืออยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย ผมก็จะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ ส่วนถ้าใครใจดีอยากจะกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผม อันนี้ผมก็จะขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วท้ายคลิปผมก็จะมีรูปชัดๆในแต่ละมุมให้ดู แล้วก็จะมีการทดสอบพรายน้ำให้ดูด้วย ยังไงก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าในเร็วๆนี้ครับ